สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกเกาะนะคะ ตอนนี้
รู้สึก
เอาเมียนเชื่อมาพิษมือแล้วบ่อ้น
ยายถึงต้องครูเป็นคนบอกเอง
บอก <laughs> เขาคือเสื้อชุดกีฬาจ้ะ
แกพอกระหาย เขาไม่แต่งตัวถึงระเบียบ
<laughs> แม่นบอกมันนะเขาเสื้อชุดกีฬาแล้วเขาพร้อมเจอในเสื้อชุดกีฬาเลย
เขา ใส่ชุด
ท้อโตได้น่ะ โอ้ไก่ทอดแต่แซ่บนะอ้น โอ้โครงไก่
หนูถ้าหนูมาซื้อหนูจะซื้อไอ้น่องใหญ่อะแม่
อืมเอานั่นเด้นะรุ่นน่ะเด้น้องใหญ่นะรุ่นน่ะ เจ้าแล้วน้องนี่ไง
น้อย
บอกเดี๋ยวแล้วมันได้เท่าน้องน้อย แล้วทอดปีอันนั้นตัวนั้น
นี่เลย
อืม <laughs> อันนี้เหรอใหญ่สุดนะ <laughs>
เอาไปได้หมด
เอาไปไม่หมด
แบ่งครึ่ง
โอ้
ให้หนูกับแม่
มีตูดมันด้วยนะเว้ย
แม่ตูดมันน้อยจังอะ
อืมเอา เอาว่าจะซื้อกระปุกเขาไม่มานะอ้วนมันก็ไม่มีแล้วจ้ะ อุ้ย
โอ้ย
วันนี้ไม่เห็นยายแล้วนะอ้วนเนาะ
ใส่เรามาช้าหรือเปล่า
ไม่มีละมือแล้ววะ <laughs> ยายมาแล้ว โอ้ วันนั้นเอากระเป๋าตั้งใจเอากระเป๋ามาให้มาเจอยายแต่วันนี้ยายมา โอ้
เอาหน่อยแท้ผู้เฒ่านี่
เอามาละมุดบอกมาเลย
พี่ออก
ฮะ
มีชุด
โอ้ยได้สะ
ไม่เจ้าด้วยเผือล่ะ
เอาเจ้ายุ้ยผมมาสัน
เอาเครื่องโลบ่
เอาโลนึงหรือเอาเครื่องโล
เอาโลนึง
โอ้
โลกินลายน่ะ
เออเครื่องโง่ไม่อิ่มแล้วเหรอ
กินลายน่ะเอาลายโลด
อ้วนซื้ออะไร
บอกหลานอยู่ว่าให้มายามเขามาอยู่บอก
หืม
อ่า
ไม่จะเอาอะไรอีกไหม
มาแล้วบ่ลาน
บอกสาวอันนั่งยังนั่งดาบอก
อืม
บอกเขาอยู่
เพิ่นเอาเท่าไปเพื่อกันเด้เท่า
บอกว่าเอาเงินไปเฮเมะใช้ได้เด้อว่ะ
กับปลาจน
หมากว่าต้องเอาเด้อเลยเมฆจะได้เงิน
อ๋อเพื่อเอาเท่ามาขายนะยายยายเคนเพื่อเอาเท่ามาขาย
เอาแล้วเพิ่นได้แล้วมาก
เออไม่ได้ขายละช่างไม่ได้ห้า
เมฆเพิ่นจะได้
อ๋อ
โลนแล้ว
เงินมัน
บอก
เอาเท่ามือกินได้นะมั้ง
เออเออมียันยันมาเขามาขายอ่ะนะ
เงิน
น้ำมือหน่อย
บ่ให้แล้วแล้วไปเก็บหมักบกได้ว่าซั่น
อืม
ผู้ปลาผู้โบกผาผู้
แม่บอกแม่
โอ้ยมีเคยไปจากซิเลอร์หัวคำผากะ
ไปว่าบ่เอาไปให้แล้วแล้วหนีไปเก็บบักบกเด้อ
ค่อยไม่ได้ขึ้นไปฮอดจักเถอะเฮ้ยบ่จะไปฮอดอยู่ฮะมันมันเป็นเท่าอยู่ติ
แล้วหลักมือน่ะแล้วมาซิมว่าไปเก็บบักบกกันเด้อเพิ่นว่า
อ้าวเมื่อนี้เพิ่นได้แกะมะขามแล้วทีนี้เนาะสบายแล้วเนาะ แกะมะขาม
แกมาขามแท่นบ่บาดนี้
ไปเก็บบักบกหลายเขานำหา
<laughs> อย่า อย่าไปเก็บมาบก
เว้ย
แมนเดี๋ยวนี้ใครอยู่ดอกแกมาขามอยู่เฮือนไม่ได้ไปหาดอก
บักขามเบิดนั่นแหละมันสิไปไหมน่ะนะ
มือเอาเนี่ย
โอ้
ปลาดุกแล้วก็ข้าซื้อบักขาม
แซม แซมเก็บมากระบกได้นี่เอ
ทางน้ำมันอัน
อ
ปลาดุกแล้วก็ข้าซื้อบักขามบ่ได้มาแล้วเห็นหลานเล่าก็เลยว่า
ตอนไปกินมันยากมันไฟ
เออ
ไปหาอีเมะแน่ว่าซั่นบ่ไป
โอ้ไปเดิน
เออ
แล้วหนีไปเก็บบักบกได้สู
ผู้หนึงมาแต่สาวๆพุ่น
เออ
ผู้นั้น
เอื้อย
เออ
เออรุ่นน้องพุ่น
เออมาแต่เช้าๆพุ่นติ
เอื้อยอันนี้น้อง
อันนี้น้องอันนี้เอ้ย
เออ
พี่ผู้หนึงนะแม่
เออ
อีผู้หนึงอี
นึงนะเอ้ย
ยายยุ่น
เอื้อยเอื้อยใหญ่อันนั้นเอื้อยใหญ่
เออ
เอ้ยกก
แต่สาวหุ่น
เอ้ยน้อยอันนี้น่ะ
เออ
อ๋อ
มาองุ่นบ่แม่
โอ้ยยาย โอ้ยยายเคนน่ะเป็นเอ้ยยายทีมอีบ่เจ้าน่ะ
ฮะ
เจ้าน่ะเป็นเอ้ยยายทีมอีบ่
ค่อยได้เป็นน้อง
โอ้น้องลาบ่เจ้าน่ะเอ
เออ
อ
น้องลาน้องลาในบ้าของน้องลาน่ะ
น้องลาพี่บากครึ่งนึงมาซั่น
น้องลาเป็นบ้าครึ่งนึง โอ้ยอย่าว่าเป็นบ้าเลย
เจ้าของเดซ่ะ เจ้าของเดซ่ะ
เอ้ยเพิ่นมาแต่สาวหุ่นมาแต่
เจ้าเดซ่ะ
ค่อย
น้องลาบ้าเครื่องหนึ่งแหล้วเอื้อยเป็นอะไรบาด
เออเอ้ยเป็นบ้าเป็น
เอื้อยบ้ากว่าบ่
เป็นบ้าหลายก็น้องโล
เออบาดนี่เอ้า
เอ้ยน่ะเป็นบ้ามักผู้บ่าว
โอ้
นั่นมากเบาแล้ว
มัก
โอ้ยบักหานี่
เอ้ยนะเอาไปสองโลเลย
เอามาทำกันหามาเอามา
แล้วก็ไปเอาบักโม่พุ่นไปเอาบักโม่อีกสี่หน่วยเด้อ
โอ้มักผู้บ้าจะบ่ลุ้นนี่น่ะ
มักแท้
ว่าใจแตกย่ามนี่ เดี๋ยวบอกแม่
โอ้
เจ้ามาใจแตกย่ามนี่
มันมันใจแตกสำเทา
เออ
อ๋อมีแม่มีแม่สำเทาสำน้อย
ไม่ ได้ผู้ปลามักกระบก
สาวแหลกแยก
โอ้ได้พูดไปกระพายมากระบอกเขาเนาะ
อันนี้ได้ผูกที่เราไหนได้ผู้เอาก็เอาเป็นป้าที่เราน่ะ
โอ้
เดทิม
เอาแบบบ่เอาแบบดิบบ่
เอามันหลายเด้อ
เอาอีโลนึงบ่
เอาอีโลนึงด้วย
มือไปอยู่เด้
โอ้
เนาะ
ได้แหงอยู่บ่
น้ำมาเคอได้ปะกันนี่น่ะ
มีได้แหงอยู่บ่
แสดงว่าร้านเอาเงินมาส่งนี่เนาะ
ได้แหงอยู่อ่ะ
เอาอีกโลนึงนี่ร้านเอาเงินมาส่ง
เออเอามาส่งแล้วเออ
เอาเดี๋ยวเอาห้าบาทป่ะ
คอยละบอกมันมา
ไม่เอาห้าบาทน่ะ
อีเมลแล้วซิมมาสิไปเก็บบักบกสู้ได้ไปนำ
เอาไปร้อย
เอ๊ะอยู่บาทเดียว
อยู่
ไปพุงแล้วไปน้ำโอ้ยนั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าลงทรงโทแล้วดิ ปีนี้ก็ลง
นั่นล่ะเขาหาเบียร์ละแกนะอีขาม
ลงสองเธอแล้วดิ
เห็นไป
ขัวมากิน
โอ้สุด
น้ำอันนี้น่ะย่า
ในเด้อเม
ขำนะ
ลงไปน้ำคอยน่ะ
ยายบอกว่าโอ้อยากได้ผู้บ่าวว่าซั่น
ขัวได้อีขามมากินในเด้อ อ่านี่แถม
<laughs> เราก็หยอกหยอกกันเล่นนะคะทุกคน
ยำยำอมเอายำบ่ได้ก็สิอมเอา
คุณรู้ ยำอมผู้
อมได้อีขามขัวมากินใน
เออ แถมไม่ได้ขาประจำได้ไหมแม่ โอ้ขาประจำเจ้าเด้ออันนี้นะ
โอ้ยแถมคุณนัด
มาสุนัข
บ่มีนัดใดบ่แถม
เอามาตีโทษเอาเอา
ผู้ เออกับ
ไปแล้วตีอยู่นี่กะ
กับพายเมื่อได้บ่บัดนี้ โอ้ยพุ่นน่ะ
ฝากฝากให้เราแน่
สองกิโลพุ่นน่ะ
ปลามักกะบกกัน
เออพุ่นน่ะ <laughs> ฮะ
นี่เนาะ ไปมักกะบกไปน้ำวิญญาณที่อยู่ใด
บ่
บกเลยมักกะบกเก็บอยู่กะพวกมาเก็บหมอมนี่น่ะ
เจ้าลูกสีเขียวนะโลละแปด
ทำน้ำมูไป
เออ
เขียว
ไปเลี้ยงแล้วบอกพ่อแล้วบอก
เออซื้อพ่อแล้วบ่ติอ้าวพ่อแล้วก็เมื่อวันนี้โอ้ยได้หลายแล้ว
ไปยืนบอก ไม่ได้เห็นเชื้อบาท
เรา
มันเป็นไม่รู้จากมันไม่ต้องงงมาบอก
เราวัดเรามาเราก็ไร
บ่
เออเรามาซื้อก้อนแล้วเราบอกนั่นโอ้
บ่
มาแต่เศร้าๆ
โอ้ถามเดียวว่าเฮ้ยมีแม่นเราละงงเราบอกว่าสั่น
เล่านะมาเอามาเอางุ่น
โอ้
ว่ามันมีมันเชื้อบาท
แสดงแสดงว่าไม่เห็นเดียวอะไรมือแล้วบ่นี่
เพราะโหลหยอันนี้นะ
เฮ้ไก่ทอดยาย
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ขนาดที่ไก่หรือเปล่า
เบิ่งรถเด้อสาวจำน้อย
สาวซ้ำหน่อย
สาวจำน้อย มา
สาวจำนอนอ่อยพงวิชันกันน้ำมันมันพาผมมาปานกา
สาวซ้ำหน่อยหาคุยบ่าวแล้ว อีเม่ยังสิโดดหลายบ่มีแห้ง
โอ้ นะคะยายอารมณ์ดี โอ้
ฟังท้อง
แล้วแล้วเราลำไม่ฟังด้วย โอ้แมนนั่นละเนาะยังอายุยืนนะเนาะ
เล่าละแข็งแรงเด้บัดแม่อยู่บ้านหาบ่ได้ปานเล่าเด้
อืมนะคะ แมน เออ อ้วนเอาอะไร
อันนี้องุ่น
เอาหุ่นเขียวบ่
องุ่นเปรูไร
ไม่มีเม็ด
อ๋
มันเป็นองุ่นปลอดสารนี่น่ะ
อ เดี๋ยวเออบังไปหาซื้อมาคิดกันปะ
เอาละกระปุกไม่มาเลย
มีมาเมื่อนี้น่ะแล้วตรงนี้มันไม่มีได้เนาะ อ้าวเราว่าจะซื้อ อ่ะ
บีเอ็ม
บีเอ็มมามามาถอยอะไร
ช้างดาว
ถอยช้างดาวบ่ โอ้
สมพอเด้ออีเมแล้วหาวนะ
เป็นตาแพงคดีก็ช้างดาวก็พุ่นน่ะ
แม่บอกแม่
เออ
พ่อเพิ่นหาวแล้ว
ช้างดาวโอ้ยอาจจะคู่ไม่ช้างดาวเหรอ
นี่เอ๊ะดูมันใส่ได้แค่นี้เอง
โอ้ โอเค ฮะ
ตอนอย่างน้อยเขาจะให้ใส่อย่าง
เออมันยังไม่รู้
เออออกนั่นแหละ
อืมแต่ว่าอันนี้หน่อไม้หรือเขาอื่นเนี่ย โอ้กิมซุ่ง
อืมแหน่
อืมนอนเนียงนอนนั้นมัน
ตัดมัน
แม้นเอ้ยเขาได้น้ำฮดเนาะอยู่ตลอดเลย กินแกงเฮ็ดบดบ่เอ้ย อือ เอาเพื่อไอ้เกียว ซื้ออีหยัง โอ้ปลาแห้งก็เป็นแต่แซ่บแท้ นี่อันนี้ปลาปลาพลบะขอบ่ เขาเอ็ดบ่คือเนื้องามแท้เนาะ มันเฮาเอ็ดบ่คือ <laughs> เนาะเขาไปเอ็ดไปได้กินเนาะ นี่ทุกคน ก็เลาะตลาดนะคะบ้านๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ